โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน The One บี บี กันนะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเล่น บี บี กันแต่อย่างใดนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาดูของแล้วก็ตอบคำถามที่พี่ๆถามกันเข้ามาในคอมเมนต์นะครับว่าปืนเนี่ยควรที่จะเลือกซื้อยังไงแล้วก็ยี่ห้อไหนดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถามจากผู้รู้ของร้าน The One บี บี กันกันเลยนะครับผมในคลิปนี้เนาะผมจะพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับผมว่าตอนนี้เรามาอยู่ถึงที่หน้าร้านแล้วนะครับผมเราจะหาคำตอบไปฝากทุกๆคนกันนะครับผมภายในวันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีการเลือกซื้อข้อแนะนำต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญนะครับผมผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าผมแล้วกันนะครับผมผมก็ไม่อยากสรุปเองเนาะเพราะว่ากลัวผิดๆถูกๆก็ให้ทุกๆคนช่วยตอบคำถามนะครับผมจะได้มีอะไรที่มันดีกว่าแล้วก็แน่นขึ้นนะครับผมเผื่อพี่ๆเขาจะเสริมอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้มากกว่าผมแน่นอนอยู่แล้วเขาเข้าวงการมานานกว่าผมอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปถามกันเลยนะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ในร้านของ The One บี บี กันแล้วนะครับผมอยู่กับนี่เลยพี่ตู่ The One นะครับผมผู้ที่มีประสบการณ์และก็เชี่ยวชาญในร้านในเรื่องของ บี บี กันนะครับผมสวัสดีครับพี่ตู่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับผมวันนี้ผมมีคำถามครับคำถามว่าในการเลือกซื้อ บี บี กันควรแนะนำเป็นรุ่นไหนดีหรือว่าให้พี่ตู่แนะนำว่าแบบวิธีการเลือกวิธีการซื้อหรือว่ารุ่นไหนดีอะไรประมาณนี้ครับผม
โอเค ก่อนที่เราจะเลือกซื้อบีบีกันไปเล่นเนี่ย เราต้องตัดสินใจตัวเราเองให้ได้ก่อนว่า เราจะไปยิงเล่นที่บ้านสนุกสนุก
ครับ
หรือว่าเฮ้ยเราอยากจะไปเล่นในสนามยิงกับเพื่อน
โอเคครับ
อ่า เพราะถ้าเราไปเล่นในสนามยิงกับเพื่อนเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะเล่นเป็นปืนยาวกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มที่ปืนยาว
อืม
แต่ถ้าเราเล่นที่บ้านเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มที่ปืนสั้น
ครับผม
อ่าหรือควรมีทั้งสองแบบ
ครับ มันมีทั้งสองแบบเลย
อ่า ใช่ ควรจะมีทั้งแบบเฮ้ยปืนพกสั้น เอายิงสนุกสนุก
อ่า
ซึ่งหลายๆสนามก็มีแม็กปืนสั้นด้วย แยกกันสามารถใช้ด้วยกันได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะผมแล้วก็ปืนยาวที่เลือกเนี่ย ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ทำไมต้องใช้ระบบไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ เพราะว่า maintenance ง่าย
ครับ
นะ แล้วก็อึด ยิงได้เยอะชาร์จแบตทีเดียวยิงกันเป็นพันสองพันนัด
ครับ
นะครับผมก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ๆ
และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ที่สำคัญราคาราคาแพงไหมเนี่ยมันต้องดูว่าแพงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
โอเคครับผมอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่าแต่สำหรับผมก็ปืนเริ่มปืนยาวเนี่ยไม่ไม่ไม่แพง
อ่าครับผม
อ่ามีตั้งแต่รุ่นราคาแบบ สี่พัน กว่าบาทขึ้นมาก็สามารถเริ่มเล่นได้แล้วแต่ถ้ายังไม่พร้อมวิธีเริ่มเล่นทำไงรู้ไหม
อ่า ยังไงครับ
ไปที่สนามไปเช่าเล่นเลย
ไปที่สนาม อ๋อไปเช่าเล่นก่อนอ๋อมีให้เช่าด้วยนะครับผมที่สนามเดอะวัน
อ่า ใช่ ไปเช่าเล่นก่อนนะ
ใช่ครับ
ใช่
มีให้เล่นมีให้ลองทุกแบบนะครับผมเข้ามาดูก่อนได้
ใช่ตอนนี้ผมมีลูกค้าด้วยลูกค้าที่มาที่สนาม
นี่ครับผม
อ่าน้องพอส
<laughs> อันนี้เป็นลูกค้าครับ
นะครับ ไปเล่นที่สนามเป็นไงครับ
สนุกครับ
อ่า
อ่าดีมาก
มาเจอกันได้ทุกวันพุธกับวันเสาร์ครับ
ดีมากช่วยกันทำมาหากิน
ได้ครับ
ทุกวันพุธกับวันเสาร์ครับ
เยี่ยม
<laughs> สุดยอดเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำจากพี่ตู่นะครับผมเดอะวัน
ใช่ อืม
ผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับผม แล้วก็เปิดร้านด้วยขอให้อยากให้พี่ตู่ฝากร้านนิดหนึ่งครับผม
ครับก็ใครที่สนใจในส่วนของปืนบีบีกันนะครับอุปกรณ์บีบีกันไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวปืน สเนอร์ไป sniper ครับผม
เสนอไป
นะ cocking นะครับผมก็ The One บี บี กันครับผมเข้ามาชมสินค้ากันได้ขอบคุณครับ
<laughs> ใช่ครับ มีครบทุกอย่างครับที่นี่ไม่เชื่อเข้ามาลองดูได้ครับก็มีสนามให้ลองยิงด้วย
ใช่ไปลองที่สนามได้
ใช่ครับ เข้ามาเจอกันได้นะครับผมโอเคนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม และผมตอนนี้นะครับผมจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปืนนะครับผมในกับตัวปืนเกี่ยวกับอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับผมในเรื่องของรุ่นอะไรต่างๆด้วยนะครับผม เอ่อในหลักๆแล้วนะครับผม ปืนเนี่ยนะครับผม บี บี กันจะมีอยู่สองประเภทนะครับผมก็คือหนึ่งระบบไฟฟ้ากับสองนะครับผมระบบแก๊สนะครับผมก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมในส่วนนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องของปืนแก๊สก่อนแล้วกันนะครับผมเอ้ยอ่ะอ่ะแก๊สก่อนงั้นไหนๆก็เริ่มแก๊สแล้วเนาะ <laughs> ไหนๆก็พูดผิดแล้วโอเคแก๊สนะครับผมข้อดีก็คืออ่าสมจริงนะครับผมมีปืนมีแรงถีบมีความสมจริงมี feeling ในการยิงที่ดีนะครับผมเหมือนเหมือนปืนจริงเลยนะครับผมเวลายิงก็จะมีเสียงแบบป๊อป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 โบ๊ะก็สไลด์ถอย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 ดันเกิดแรงปะทะกับไหล่เรานะครับผมทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับยิงปืนจริงๆอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ส่วนในข้อเสียของปืนแก๊สเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นในเรื่องของเอ่อการดูแลรักษาราคาหรือว่า อุณหภูมิหมายถึงอุณหภูมิสภาพอากาศนะครับผมอย่างเช่นในช่วงที่อากาศหนาวนะครับผมแก๊สก็จะเบานะครับผมอ่อนแรงนะครับผมก็จะเป็นเรื่องปกติของแก๊สเนาะหรือว่าในช่วงที่อากาศร้อนแก๊สก็จะแรงเป็นพิเศษนะครับผมทำให้ปืนเราแรงเป็นพิเศษนั่นเองนะครับควบคุมยากควบคุมยาก ในส่วนของเรื่องเรื่องลูกกระสุนนะครับผมปืนแก๊สจะ บรรจุได้แค่สามสิบนัดต่อหนึ่งแม็กนะครับผม ในในแม็กธรรมดาที่เห็นทั่วไปส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่สามารถใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของปืนไฟฟ้านะครับผมปืนไฟฟ้านั้น มีข้อดีก็คือ ดูแลง่ายราคาไม่แพงมีความทนทานอะไหล่ต่างๆก็หาง่ายนะครับผมไม่แพงด้วย นะครับผมส่วนในข้อเสียก็คือ อย่างที่ว่านะครับผม ฟีลลิ่งในการยิงไม่ค่อยได้นะครับผมไม่ค่อยได้เท่าปืนแก๊สนะครับผม ใช่ก็หลักๆก็จะมีประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบเล่น Tactical เนี่ย ก็จะดูไม่ค่อยสมจริงอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่น Tactical จริงๆเนี่ยก็ปืนแก๊สจะดีกว่านะครับผมแต่ก็ต้องแลก ยังไงก็ต้องแลกครับผมต้องแลกข้อดีข้อเสียตรงนี้ต่างกัน นะครับผมแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนจะเลือกเล่นนะครับ อ่ะข้อแตกต่างระหว่างปืนแก๊สกับปืนไฟฟ้าก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนความนิยมนะครับผมจากส่วนตัวที่ไปเล่นมานะครับผมส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะเห็นแต่ปืนปืนที่เขาเล่นก็จะเป็น ปืนจากไต้หวันแต่จะไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับจะเป็นเป็นบอกฐานผลิต อย่างนี้นะครับผมเป็นปืนไต้หวันปืนญี่ปุ่นแล้วก็มีปืนจีนนะครับผมหลักๆที่เห็น นะครับผมที่เห็นคนเล่นเยอะๆนะที่คนหยิบมาเลือกมาใช้มาลงสนามกันนะครับผม ส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็เล่นเป็นปืนไต้หวันอยู่นะครับผมเล่นปืนไต้หวันเพราะว่าอะไหล่ก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่ราคาไม่สูงด้วยนะครับผมตอนแรกก็ว่าจะไปปืนค่ายญี่ปุ่นแหละแต่ว่ามันแอบแอบแพงนิดนึงนะครับผมงบไม่ถึงงบไม่ถึง <laughs> พูดตรงนี้เลยว่างบไม่ถึงนะครับผม และในส่วนต่อไปนะครับผมทริคในการเลือกบีบีกันนะครับผม ผมอยากจะ บอกบอกอย่างนี้แล้วกัน ในส่วนตัวของผมนะครับผมปืนแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะครับผม อาจจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเรื่องวัสดุ เรื่อง marking อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ผมอยากให้เลือกปืนที่แบบว่า อะไหล่หาง่ายๆอะไหล่ มีเยอะอะไหล่ไม่แพงมากนะครับผมแน่นอนแหละปืนเราซื้อมาจากโรงงานอย่างเงี้ยเขาทำออกมาก็ดีพอสมควรแล้วแต่น้อยคนครับที่จะใช้ปืนอย่างนั้นไปตลอดต้องมีแบบว่าเอามาแต่งบ้างแต่งท่อรีดแต่งฮอปแต่งอ่า เขาเรียกว่าอะไรเกียร์ เกียร์บ็อกซ์นะครับผมเปลี่ยนเกียร์บ็อกซ์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นรีดประสิทธิภาพมันออกมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากอยากจบๆจริงๆนะผมว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดีครับดีไม่ต้องแต่งอะไรมากไม่ต้องนู่นนี่นั่นมากนะครับผม แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยกับราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ ก็สมสมราคาเนาะ ปืนดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องราคาสูงไปด้วยนะครับผม แต่ส่วนตัวของผมแล้วใช้ที่เลือกเป็นปืนไต้หวันนะครับผมก็เพราะว่า อะไรหาง่าย ชอบแกะชอบแงะ ปืนก็ทำเองหมดนะครับผมส่วนตัว ปืนผมก็เวลาจะเปลี่ยนนั่นเป็นนี่ก็แงะแกะทำเอง บางชิ้นส่วนพังก็หาอะไรใหม่มา หาง่ายครับหาง่าย ในส่วนของปืนจีนนะพูดถึงเรื่องปืนจีนก่อน ปืนจีนนี้ก็ อืมอาจจะเอาไว้ยิงเล่นก็ได้ครับ ยิงเล่นแบบไม่ต้องใช้งานหนักมาก หรือว่าแบบมีไว้แต่งห้อง มีไว้สะสมอะไรอย่างนี้ ปืนจีนก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม ไม่ต้องแบบว่า ถ้าใช้งานหนักไปเนี่ยก็จะ อืม ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสื่อมสภาพ เสื่อมได้ง่าย เสื่อม อืม นั่นแหละ <laughs> พูดไม่ถูก ก็คุณภาพก็จะลดหลั่นกันลงมาตามราคานะครับผม ก็เรียงลำดับจากญี่ปุ่น คือแพงสุดเนาะ high class high class หน่อย ญี่ปุ่น ไต้หวัน จีน อะไรอย่างนี้นะครับผม ที่เห็นกันส่วนใหญ่ในตลาดนะครับผม แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลาย หลายค่ายกว่านั้น หลายฐานผลิตมากกว่านั้น แต่ หลักๆคือเห็นแค่สามนี้ สามนี้จริงๆนะครับ แต่ที่ผม เน้นหลักๆก็คือความทนทานแล้วกัน ปืนของผมที่เลือกเนี่ย เป็น body เหล็กทั้งหมดเลย แน่นอนว่าทนแน่นอน บอกนี้ กระบอกนี้เลย หนักนะครับ กระบอกนี้แต่งเต็มๆแล้วรวมๆอยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลได้นะครับ แต่ก็ดีครับ เหมือน เหมือนได้ยกเวทไปด้วยครับผม ก็พยายาม ฟิตร่างกายตัวเองด้วยครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บังคับตัวเองให้ออกกำลังกาย ฟิตร่างกายอยู่ตลอดนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ เป็นเหล็กหมดนะนี่ เป็นเหล็กหมดเลย เหล็กหมดนะครับ ทนทานแน่นอน รูปทรงก็ถือว่าประทับใจนะครับผม โอเคนะครับผม ในส่วนเรื่องที่ผมจะพูดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปเลือก ศึกษาแล้วก็ตัดสินใจจากผู้รู้ท่านอื่นอีกทีนึงด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าฟังจากตัวนี้แล้วก็ตัดสินใจเลยนะครับ บางคนก็อาจจะให้คำแนะนำที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมผมส่วนตัวแล้ว เพิ่งเข้าวงการใหม่ก็เท่าที่รู้ก็มีประมาณนี้นะครับผมที่จะแบ่งแบ่งปันซึ่งคนที่ดูอยู่ได้นะครับผม โอเคครับ ในส่วนของวันนี้ผมขอเสริม จากพี่ตู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม อย่าลืมติดตาม ติดตามไปเรื่อยนะครับผม สปอนเซอร์เขาได้นะครับ <laughs> พอแล้ว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมให้ไปก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมทั้งจากพี่ตู่เองแล้วก็ผมถ่ายเสริมให้อะไรประมาณนี้นะครับผมที่ผมหามาให้ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอปิดคลิปกับพี่ตู่ เดอะวันนะครับผมขอให้พี่ตู่ช่วยฝากช่องให้หน่อยครับ
ได้เลยครับผม อย่าลืมเข้ามากดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่อง Renergy ของน้องเขาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ใน
Renergy Boy อีพีหน้าติดตามชมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค บ๊ายบาย